เอางี้ดีกว่า วันนี้ช่องจ่าต่อจะทำไก่กระดาษ ให้กับทีมงาน EaterOat ทานฮะ แต่ ดูแล้ว ในคลิปดูแล้ว เขาไม่ได้บอกว่าใส่อะไรบ้าง ผงชูรสอย่าไปใส่เยอะแค่หนึ่งช้อนชาพอ ได้มาปั๊บ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปฮะแล้วก็เดี๋ยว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 มึงหันไปสองคนนู้นก่อนดิ อันนี้มารอแล้วใช่ไหม
ไม่อยู่แล้วเนี่ยพี่
เอาโอเคพี่ขอเวลาประมาณสิบนาที เอา จ่าต่อมาแล้วครับ สวัสดีครับจ่าต่อครับ ตอนนี้เราอยู่ในสตูของ EaterOat นะฮะห้องทำงาน EaterOat เป็นไงฮะปล่อยลูกน้อง ให้ทำงานกันไป นะครับไปทำงานกันไป ไม่มีอะไรเลยสตู EaterOat น้ำเนื้อก็ไม่มีนี่นี่ตัดน้องตัดอยู่เห็นไหมตัดตัด EaterOat อยู่ อันนู้นมันน้องฝึกงานใหม่ครับที่น้องอ๋อมแอมน้องแอมดูอะไรอยู่ นี่นี่
ไก่ทอดกระดาษ
นี่นี่นี่ น้องแอมดูอะไรนะ
ไก่ทอดกระดาษ
ไก่ทอดกระดาษ
เบอร์หน้าจอนะคะ แล้วก็ศูนย์เก้าเจ็ดเนี่ยเบอร์แรกอ่ะ เบอร์แรกเบอร์บ้าน
เออ อยากกินไหมแอมอยากกินไหม
พี่ต่อจะเอามาให้เหรอ
ไอ้แบงค์อยากกินไหม
อยากกินอยากกินอยู่
อ่าถ้าอยากกินโฟ ไป อี พี นี้เราจะพาทีมงาน EaterOat ไปนครสวรรค์ ไกลไปวะ
ไกลเกิน
ถ้าไกลเกินเอางี้ดีกว่าวันนี้ช่องจ่าต่อจะทำไก่กระดาษ ให้กับทีมงาน EaterOat ทานฮะหนึ่งเดียวที่มีในนครสวรรค์เราจะดัดแปลงเมนูอันเนี้ยมาทำที่ออฟฟิศเราอ่า ดูที่ว่าจ่าต่อทำออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปซื้อวัตถุดิบกัน แล้วกลับมาทำที่ออฟฟิศนะครับทำให้น้องสองคนนี้ทานเดี๋ยวไปลองดูว่าจ่าต่อจะทำได้เหมือนต้นฉบับหรือ <laughs> จะแย่ไปเลยเขาบอกว่าเหลือร้านเดียวในไทยแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่องจ่าต่อนี่แหละจะเป็นทายาทสืบต่อไก่กระดาษเองดูเดี๋ยวก็รู้ว่าทำได้ไม่ได้ฮะเดี๋ยวเราไปตลาดกันนะเดี๋ยวเราไปดูกันฮะไปฮะไปฮะไปฮะ หาเรื่องแท้ๆร้อน
ทำไมอ่ะ
ซื้อเขากินแล้วก็แล้ว <laughs> ที่หายนี่ฮะ วัตถุดิบ ไก่หนึ่งโลครึ่งอุปกรณ์ทอด
เราซื้อมาซะเยอะเลยมั่นใจว่ากินได้ใช่ไหม
เฮ้ย ระดับฝีมือจะต่อแล้วโธ่มาลองดูว่าไก่กระดาษเราจะรอดไหมวันนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูทำกัน
แล้วพี่ใช้กระดาษอะไรพี่ซื้อกระดาษอะไรมา
ดาษกระดาษผมหยิบไปดูที่กระดาษอยู่ไหนผมซื้อมาเมื่อกี้นี่ครับเป็นกระดาษฟู้ดเกตนะซื้อจากร้านเบเกอรี่เลยไปแกะดูกันดีกว่าว่าใช้ได้ไหมจริงๆเขาบอกใช้ได้นะครับผมถามเขาแล้ว เขาหลอกเราบ้างไม่รู้ แต่ผมผมก็กินด้วยอ่ะก็กินกันหมดอ่ะตายก็ตายกันเรียบอะฮะ ไปฮะ เป็นไงตอนนี้ อุปกรณ์เซ็ตไว้อย่างสวยงาม แต่ ดูแล้วในคลิปดูแล้ว เขาไม่ได้บอกว่าใส่อะไรบ้าง ตอนนี้รู้อย่างเดียวไก่ห่อกระดาษไม่เป็นไรฮะตอนนี้เราไม่มีสูตรไม่ต้องค้นหาเลยใดทั้งสิ้นผมว่ารสชาติก็บอกหวานหวานฉ่ำๆใช่ไหมเดี๋ยวเรามาลองทำกันอย่างแรกเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมถอด เครื่องมือก่อน นาฬิกา แหวนทองก็เหลืออยู่สองวง ฝรั่งเศสลูกรัก เนื่องจากเขาเรียกอะไรเราไม่ได้ซื้อถุงมือมาลืม เดี๋ยวเราจะใส่นี่น้ำเปล่าแล้วก็ น้ำร้อน น้ำล้างมือ มาฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเปิดแบบ ช่องพี่อะไรนะเชฟกระทะยักษ์เปิดครัวทุกคน <laughs> บรรลัยครัวฮะวันนี้บรรลัยครัวช่องจ่าต่อนะครับวันนี้เราจะทำเมนูไก่กระดาษสูตรตาคีนครสวรรค์ มีสูตรหรือเปล่าวะไม่มีนะสรุปไม่มีนะเดี๋ยวเราลองมาทำกันฮะสิ่งแรกเลยที่เราจะหมักเอาชิ้นนี้ก่อนนะนี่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 ไก่น่องติดสะโพกครับหนึ่ง สอง สามสี่เอาหมดอ่ะเอาหมดเลยกัน เราขออนุญาต สามเกลือกรอบด้วยกระเทียมพริกไทยดำรากผักชีนะครับใส่รากผักชีไปก่อน
ตำอะไรเนี่ยตำอะไรตำให้ ละเอียดไปเลย
ต่อไปทุกคนเราก็ใส่กระเทียมดำลงไป อ่ะต่อไปครับใส่พริกไทยดำไปทั้งหมดเลย ถ้าใครรู้สูตรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เดี๋ยวค่อยไปทำที่หลังวันหลังไง หรืออยากให้ครัวบรรลัยจ่าต่อทำอะไรเม้นมาฮะเม้นมาหรือจ่าต่อทำถูกทำผิดอะไรเม้นมาอย่าเพิ่งด่านะฮะ
ไม่รู้จริง
เอาแค่เม้นพอต่อไปไก่ที่เราได้มานะครับ ทำไงนี่เลย ผมจิ้มใส่เนื้อแล้วกันนะฮะหนังๆมันต้องจิ้มไม่เข้า อ่ะต่อไปนะครับเราจะใส่สามเกลือลงไปก่อนเลยใส่ไปทั้งหมดเลย เริ่มต้นด้วย น้ำมันหอย กี่ช้อนชาไม่รู้ดูจากไก่เอา
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้าประมาณห้าช้อนชาเค็มป่ะไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้นะ ต่อไปด้วยซีอิ๊วขาวนี่ครับซีอิ๊วขาวห้าช้อนชาเช่นเดียวกัน หนึ่งสองสามสี่แถมหน่อยแล้วกัน หก
เจ็ดอะ
เจ็ด
หมดเลยก็ได้
หมดเลยแปดเขาบอกว่าอะไรนะหวานหวานฉ่ำๆจริงๆถ้ามีผมไม่ได้ซื้อผิดพลาดมันไม่ได้ซื้อน้ำตาลปี๊บมันเลยไม่หวานฉ่ำแต่ไม่เป็นไรน้ำตาลทรายแทนได้น้ำตาลทรายหนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า
ฉ่ำพอไหม
<laughs> ดูทรงแล้วหวานเจี๊ยบ
ไอ้ห้าไก่เยอะต่อไปฮะลืมไม่ได้ รสดี รสดีใส่ไป
รสดี
รสดีหนึ่งช้อนพอครับผงชูรสอย่าไปใส่เยอะแค่หนึ่งช้อนชาพอ หนึ่งช้อนชาแล้วก็ผมขออนุญาตใส่ผงหมักนะครับผงหมักสักหนึ่งช้อนชาเพื่อให้เข้าไปรสจะเข้าไปเพิ่มเติมนิดนึง อ่าหลังจากนั้นครับขออนุญาตล้างมืออีกรอบหนึ่ง ต่อไปครับเราก็ขยำเลย ขยำเลย ขยำนวดเข้าไปฮะนวดเข้าไปให้แต่ผมมั่นใจมากในการปรุงครั้งนี้จากกลิ่นแล้ว เค็ม หลังจากที่เราหมักนะครับอันนี้เราไม่ได้พักไว้นานเท่าไหร่นะครับเครื่องปรุงอาจจะยังไม่ได้เข้าเนื้อมากจนเกินไปแต่ผมคิดว่าน่าจะตอนนี้รู้สึกความกลิ่นของความเค็มมันเยอะ มันก็เลยว่าไม่ต้องหมักนานหรอก เดี๋ยวเราจะใส่เลย ครับนี่คือถุงหรือกระดาษฟูเกตที่เราซื้อจากร้านเบเกอรี่ได้มาปั๊บ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปฮะแล้วก็เครื่องใส่เข้าไป ใช่บอก
เขาบอกว่าเหมือนว่าเหมือนว่าเขาบอกว่าในในถุงมันมีเครื่องอยู่
เออมันมีเครื่องอยู่ที่ผมได้ยินเขานะ หลังจากนั้นผมรู้แล้วทำไมถุงมัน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  มันเปียกๆแฉะๆเขาก็ต้องจับอย่างนี้เขาต้องจับแบบเรานี่แหละถูกไหมล่ะ อ้าวขาดฮะ ไม่เป็นไรเออกักไว้แค่นี้พอนี่ครับหนึ่งชิ้น ไก่ห่อกระดาษเราเสร็จแล้วนี่นี่เห็นไหมฮะอันนี้เสร็จแล้วเหลือขั้นตอนต่อไป ทอดอาโฟว่ากี่นาที
โอ้ต้องเผื่อๆหน่อยเพราะว่าพอมันมีกระดาษมันน่าจะกันความร้อนได้
ปกติก็มีสิบไหม
สิบ
ใช่
สิบ
สิบ
อ่ะงั้นเราอยู่กันที่สิบนาทีนะแล้วก็เอาขึ้นมาลองหนึ่งชิ้นถูกไหม
ใช่
โอเคไปตอนนี้เราก็ วอร์มน้ำมันมาประมาณห้านาทีแล้ว น้ำมันก็น่าจะเดือดได้ที่แล้ว ทีนี้เราไม่ต้องใช้มือแล้วเพราะเดี๋ยวมันจะร้อนกระเด็นบ้าไม่รู้ตากล้อง เตรียมตัวเอานะฮะ เฮ้ยโอ้เฮ้ยเขาท่าว่ะเฮ้ย เขาท่าว่ะเฮ้ย กระดาษพอง
ใช่
ก็ใช่ไง
กระดาษพอง กระดาษพองอ่ะกระดาษมันพองอ่ะ เดี๋ยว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 มึงหันไปสองคนนู้นก่อนนี้ อันนี้มารอแล้วใช่ไหม
ไม่อยู่แล้วเนี่ยพี่
เอาโอเคพี่ขอเวลาประมาณสิบนาที พี่ขอเวลาประมาณสิบนาทีเดี๋ยวเราได้ทาน
Two thousand years later.
อ่ะผมว่าตอนนี้เราเริ่มได้กลิ่น กลิ่นไม่ไหม้แล้วผมว่าเอาลงมาก่อนอันไหมโฟเออ ลองดูครับลองดู เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยพอแล้วพอ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ประมาณเท่าไหร่ประมาณ แปดนาทีครับ ผมเอาขึ้นก่อนเลยนะ ให้ขึ้นมาเราอู่ข้างบน อันนี้น้ำมันมันเยอะมากเดี๋ยวนะผมหาวิธีก่อน เออ นี่โอ้ เอาเรื่อง อืมอ๋อตัวดำๆมันก็จะติดในส่วนของนี้ไป นี่ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงฮะเป็นไงตอนนี้เป็นไงฮะแสบครับแสบฮะกินแรกผ่าเลยไหม ว่าสุกไหมนะ เฮ้ย เฮ้ยสุกทั้งอันนะ ทำไงล่ะทีเนี้ย ขอซ่อมแล้วกันขอซ่อมแล้วกัน อันนี้ของผมผมชิมได้นะ ได้ได้
จริงเหรอ
แต่ว่าอาจจะหมักยังไม่ถึงเครื่องเท่าไหร่ได้ได้เลยล่ะนี่ดูความฉ่ำๆของมัน ดูความฉ่ำๆของมัน เห็นไหมฮะความฉ่ำๆของมันดูเนื้อ ตัวหนังนี่บอกเลยว่าที่เด็ดมากแล้วคือสุกคือสุกแบบ สุกแบบไม่แดงอ่ะเห็นไหม ดูดิแล้วฉ่ำเนื้อฉ่ำมากนี่ฮะผมกินคนเดียวแล้วเป็นไง ตัวหนังมีรสชาติที่เราหมักไว้ ค่อนข้างอร่อยตัวเนื้อตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เข้าเนื้อเพราะว่าเราหมักไวทอดเลยถ้าเราหมักไว้นิดหน่อยเนี่ยผมว่าเนื้อเซน เดี๋ยวบอกเลยทีนี้อร่อยแน่นอนตอนนี้ก็รอแค่ทีมอาร์โอทีมงานของโอ๊ตเนี่ย มาชิมกับเรา ผมบอกเลยว่าอร่อย ก็ตอนนี้ พิธีกรรับเชิญไม่ใช่เว้ยแขกรับเชิญน้องออมแอมไกเบนซ์เออไอเบนซ์อยู่ก่อนเราก็ไม่เคยสนใจไม่เคยทำอะไรให้มันกินหรอก น้องออมแอมเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะแล้วลองชิมนะรีวิวตามจริงว่าสีมือพี่เป็นขนาดไหนเดี๋ยวพี่ดูก่อน น้ำมันอาจจะเยอะไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันจะอยู่ใน เขาเรียกอะไรอ่ะ
ในไก่เลย
มันอยู่ใน มันอยู่ในถุง ให้ดูก่อนดูสีสันก่อนเป็นไงฮะ ดูเหมือนไหม้ไหมเหมือนไหม้ข้างนอกนะแต่จริงๆไม่ไหม้ นี่ครับ นี่นี่ นี่ ไอเว้นเอาไปก่อนไม่สวย
ตายแล้ว
เอ ออันนี้อันนี้ก็ <laughs> ของน้องผมแอมอาจจะโชคร้ายนิดนึงฮะ เฮ้ยไอเบนซ์มึงไม่เอานี่ไป นี่เดี๋ยวให้น้องแอมก่อน อ่ะ เบนซ์อันไหนที่มันอันนี้ก็ออกไปนะ
ครับ
มาลองชิมกันฮะอ่ะน้องแอมเดี๋ยวไปพร้อมกันเลย
ไม่พี่ไม่เปลี่ยนถุงให้ผมหน่อยเหรอ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเอานั้นเลยเอานี้เลยเอานี้เลยมึงก็ไปกินแอบแอบดิวะ
เอาอันนี้เลยโอ้ตายแล้ว
ตัวกินเป็นไง
ไก่ก็ไก่
ก็ไก่กูทอดไก่เออ แต่รสชาติรสชาติเป็นไงสัมผัสแรก
ไก่ทอดพริกไทยอ่ะ
ไก่ทอดพริกไทยไก่ไก่เคียงอะเราลองดูข้างในเนื้อข้างในที่ตัวตัวชิ้นข้างในอ่ะพี่ว่าตัวชิ้นข้างในแต่นี่คือหมักเราหมักแป๊บเดียวเนาะ มันก็เลยอาจจะไม่ได้เข้าเนื้อมากแต่ผมว่าสำเร็จแน่ยกเว้นของไอ้เบนซ์อ่ะ
อุ้ยอร่อยนะ
อร่อยไหมเฮ้ยต้องลองกินหนังมาด้วยอืมหนังด้วยอะไรด้วย ว่ารอดแล้วโบพรุ่งนี้ไก่ทอดจ่าต่อฮะ เป็นไง
อร่อย
อร่อยจริงป่ะเนี่ยหน้ามึงกังวลจังวะ
เฮ้ยแต่แต่หนังอร่อยหนังอร่อย
อร่อยจริง ถ้ามีข้าวเหนียวด้วยโอเคเลย
อ่า
เดี๋ยวป่ะเนี่ยเอ้ยเปิดร้านได้ไหมวันนี้พอเปิดร้านได้ไหม
ได้ข้าวเหนียวและทอด
ก็เดี๋ยวก็ทอดนะเอออันไหนดำๆอย่าไปกินมันนะกินก็เอาเอาออกเอาออกเอาอร่อยก็กินอีกสิกินเยอะๆพี่เป็นห่วงมาอยู่ช่องอีเตอร์โอ๊ตอาจจะอดอยากปากแห้งสักนิดนึง มาอยู่ช่องจะต่อดูแลแต่ละคนหน้าตาดีทุกคนช่องอีเตอร์โอ๊ตเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรับพนักงานผู้ชายหน้าตาดี เพื่อเหตุนี้ไงตัวเองเป็นเจ้าของช่องไง
อาจจะเด่นอย่างเดียวเลย
อาจจะเด่นคนเดียวเลยจะหล่อคนเดียวเลยเมียก็มีแล้ว
ไม่ใครอ่ะ
กู โอเคนะถือว่าถือว่าผ่าน ผมว่าสำเร็จวันนี้ผมอาจจะไม่ตูดเหล็กขับรถไปหาไก่กระดาษที่ตาคีได้ แต่วันนี้ผมทำใกล้เคียงออกมาได้ดี เพราะนั้นมีโอกาสพวกเราเนี่ยจะต้องขับรถไปถ่ายที่ร้านของแกแล้วไปขอบคุณที่ทำให้เราคิดเมนูแบบนี้ออกไปอยากรู้รสเขาเลยว่าเอ้ยมันมันหวานมันฉ่ำยังไงอันนี้อาจจะเป็นในในเชิงของไก่ทอดหาดใหญ่ผสมกับไก่ย่าง
อ่ะ
ถูกไหม
แล้วทำไมพี่ไม่ไปที่ร้านก่อนแล้วค่อยมาทอดให้พวกผมกิน
มันไกลไง
โอ้
วันนี้จ่าต่อก็ประสบความสำเร็จในการ ทำอาหาร ในรอบโอ้โหตั้งแต่ถ่ายอาหารครั้งสุดท้ายคือไก่ต้มใบกระท่อม
นานแล้วอ่ะ
นานมาก
นาน
น่าจะสองถึงสามปีแล้วอันนั้นก็กินไม่ได้ <laughs> ขม ขมมากแต่วันนี้เนี่ยน้องแอมกินแล้วก็สบายใจมีอะไรบอกพี่อยากทานอะไรบอกพี่เลย นะ
ทำไมเป็นเวนั้นนะ
แล้วก็เป็นห่วงไอ้เบนด้วยไงไอ้เบนถ้าจะกินอะไรบอกพี่
อ่ะ
พี่จะซื้อให้
เดี๋ยวพี่ไปซื้อมาให้แอมก็จะเอาอะไร ไลน์มาก็ได้
โทน
มีไลน์ให้ต่อยังมีไลน์
โทนโคตรต่างเลย
เฮ้ยนี่ประสบความสำเร็จแล้วไอ้เบนกินหมด
เฮ้ยตรงไหมก็กินเหรอ
เฮ้ยมึงหิวปะเนี่ย ก็ต้องมันมันต้อง
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
มันเอาไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร
เอาอีกไหม
นี่อร่อยแล้วอร่อยแล้วเอาน่องเดียวพอ
สำหรับวันนี้ก็นะก็ขอบคุณทั้งสองคน
ครับผม
นะที่เข้ามาร่วมเป็นสีสันกับช่องพี่เห็นอยู่ช่องช่องอีเตอร์โอแล้วตัดงานทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนใช้งานอย่างกระทาสฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องจ่าต่อด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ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 
เอา จ่าต่อมาแล้วครับ